สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงเนาะพี่น้อง พบพ้อกับซ่องสาวหนิงบ้านนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งสวนมันป้าเนาะ แล้วก็สิลงไปเบิ่งเพิ่นเสียหญ้ามันเลยเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าหญ้าหลายหญ้าหน่อยส่ำใดเนาะ ว่ามันเพิ่นงามอยู่บ่ นี่พี่น้องมันเพิ่น สวนแคมเถียงเนาะ อันนี้ปลูกแต่เดือน 2 พุ้นเนาะพี่น้องนี่ มันใหญ่แล้ว สวนนี้บ่มีหญ้าเนาะ จ้า ไร่กว่าๆ เนาะ สวนนี้ก็ได้ เพิ่นมีสามสวนเนาะ ประมาณตกอยู่ประมาณ 4 ไร่ 3-4 ไร่แหละ ป้าปลูกก็ได้ มาเบิ่งธรรมชาตินำกันเนาะพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮา หัวสิงไค กล้วย อ้อย สอยปี มันเพิ่นก็งามอยู่นี่ โอ้ย นี่แหละเจ้าของสวนพี่น้อง มีแต่ใส่อึ่งลึงอยู่ แม่ตัน มาเบิ่งน้องสาเนาะ อุ้ย กล้วยอีลุงฉะบะตึงแท้อีลุง กล้วยฉะบะตึงแท้ สะบือหล่นละได้ โอ้ ตัดแน่ไปห่อข้าวต้ม มีน้องปลาพี่น้องนี่นะ น้องปลาเพิ่น ปลาก็ปล่อยธรรมชาติเนาะ บ่ได้คอยเกลือมันปานใด มีกอหน่อหมอกหน่อไม้ มีมันต้น มีต้นกอกต้นกล้วย อันนี้ต้นตะกบนี่ เฮายืนอยู่นี่ อันนี้หน่อไม้อันบง เพิ่นว่าหน่อไม้บงหวานเนาะ แบบบ่ขมเนาะพี่น้อง
ไม่อยาก
หักมาแต่กอแล้วก็ต้มได้โลด อยากก็กินได้ไหมลูก
เอานี่ เขาบอยหมา
คือบ่าย
เขาจับเนาะ กินได้
หมากตะกบสุกพี่น้อง นี่แดงๆ ห้อย เอาพอแล้วลูก ย่านบักหลาอาย เอา ย่านพิษอาย
ตัวนี้
นะพี่น้อง กล้วยเพิ่นตึงตึง เพิ่นปลูกหลายพี่น้องผู้ มีข่ามีขิงเอียงหอบสวนเนี่ย หมากกล้วย ตึงกระดอกกระเดี่ยนะ อุ้ย เพิ่นปลูกกอหน่อไม้หลายกอพี่น้อง หอบสวนเพิ่นเนาะ สวนป้าเนาะ นาป้าเด้อจ้านี่ กกตะกอกตะกบผู้ ทั้งนะ กกหม่วงๆ ม่วงๆ ทันได้ใหญ่เนาะ หมากมี่ก็บ่ทันได้เป็นหมาก จ้า กกกล้วยเพิ่นกะตัดเอาไปเกลือไก่นำ ไปปั่นเกลือไก่ กล้วยกะตึงแท้พุ่นน่ะ น้อยลึงลึง ลุงขึ้นมาแล้ว แล้วลุงไปเสียหญ้า ยังแต่ป้า ลงไปเสีย มาเด้อลูก นี่ก็กอหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่
ซุกมันได้ไหม ได้กินน้ำมัน
มันเพิ่นอันนี้ฮะกะปลูกเนาะ ก็งามอยู่ได้นี่ ใบสีหยวดๆ ขึ้น เห็ดหัวขางงัวพี่น้อง พอได้เพียดงัวเนาะ ผู้ป้านางอำตามอยู่ลุ่มผู้ ตะปูตะโปดอยู่ หิวน้ำต้มลงไปกินน้ำเป็นหวัดเป็นไอกินน้ำต้ม กินน้ำต้มน้ำฮ้อน ลงมาฮอดแล้วเบิ่งแน่พี่น้องหญ้าหลายหลาย สองเฒ่าตายายเสียหญ้า มีอยู่ทั่วที่หญ้าเพิ่นน่ะเบิ่งแน่ มันก็เขียวหญ้าก็เขียว ไม่ยายแหล่เสียหญ้ามัน ข้างนั้นก็งัวเพิ่นผู้ งัวก็กินหญ้าปิ้งปิ้งงัวสี่หาโต สี่โตเนาะ หญ้าไปช่างอันนี้ โอ้ยน่ะป้ามันเก่ามันขึ้นมาบ่นี่นะ มันเก่างามอยู่เลย เออหญ้าอันหญ้าพันธุ์อะไรนี่เนาะป้าหญ้าพันธุ์ตัวงัวกินและขี่จับท้องนะ นี่นะโอ้ยละลาย งามกว่าฮอดมัน เสียสองเข่าจอกจอกหาก็ได้น้อยหนึ่ง ใช่ พันนะ เห็นแล้วบอกคุณทราย อันนี้ปลูกพิษด้านพี่น้องเอาหัวขึ้นหัวลง นี่นะ ยอดไปป่งอยู่ดินผู้ใด บ่ได้กินดอกอันนี้ หญ้าก็หลายหลาย พูน ผู้สิมาเสียหญ้าซอยก็มันเหยียบมันตายบ่ละบ่ โอ้ยเบานะ คือว่าอันนี้ <laughs> มันก็เสียได้สองสามสี่ห้าร่อง ตัวนี้เสียแล้วตัวนี้เสียแล้ว มึงแน่พวกเพิ่นเสียหญ้ากับปลูกพิษกับบ่ได้ปลูกใหม่เลยเนาะ ปลูกพิษพี่น้องหัวขึ้นหัวลง น่าปลูกพิษหลายอันอยู่เนาะปะ จักแล้วข่อยก็สนใจปันใดของข่อยข่อยก็ยังปลูกผิด ไม่ได้ออกได้ป้ามันก็ป่งยอดไม่ได้ป่งหากได้ ตัวเสียแล้วกับตัวบดแล้ว เออ ป้าเจ้าของสวนใช่ปะนางกระโปดดู สีสลบคาคูมันเลย สวนตัวนี้ลายได้เนาะ สวนตัวนี้ลายและไหลกวดเนาะปะ เสียแต่ละมือพี่น้องบ่ได้เห็นหยังเสียหยามันแชทแชทแชทมือละหน่อย มันหักสิแล้วเนาะ เสียหยามันกับลานน้อยไม่ใช่แหละ ลานน้อยมาเสียหยามันซอย พวนอันยังก็อัน ยังวะ
คูณคู่มัน
เออพวนคู่มันขวัดขึ้นถากลงแล้วก็ขวัดขึ้น คนน้อยได้อพี่น้องเห็ดนะมื้อนี้นะ บ้าเถอะ หญ้ากะหญ้าแท้ๆ
คนเขาเบิ่งทั้งสวน
<laughs>
ได้มันบ่คือสิว่า
สวนหญ้าบ่ เจ้าควายเว้าดัน อ้าเฮาหญ้าให้ช่วยป้าหลายๆเฮ้ยเราก็ยังเอาได้ได้เพิ่นว่า ปีแล้วนี่เราก็ยังเอาได้ว่าซั่น เสียไปเมื่อละเล็กละน้อยมันหนักสิแล้ว
ถือตีนก็เด้อเด้อ
เบิ่งไอ้อ้าว
ลำมันแข็งแท้ได้คูมันเด้อ เออสิล่มเสียบใจแล้วก็แห้งนะ
อีกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งจักแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดขับมาเบิ่งมาส้มก็มาเสียซอยแน่ พูดอายไปอยู่ทางหลังมันจะกี่เห็น จักโมงอะเนาะมันประมาณ4 โมงกว่าแล้วไปจักเนาะปะ
สอนอันนั้นเขากันขี้ทีกันสิตาย
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะพบพ่อกันคลิปหน้า ว้าย แม่มาแต่หึงเลย <laughs> มอนะไวลา
ก็หยุดนี้สบายดีเจ้า
ลาไปก่อนพอพ่อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเมื่อหน้าก็เสียหยาคือเก่านั่นแหละเห็ดชวนมันเนาะ ช่วงนี้เห็ดมันเจ้าน่ะก็ลงนาก็ดำนา
เจ้าตี ที่ก็ต้มไว้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องเลยแม่ลูก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อช่องสาวหนิงบ้านนาเด้อจ้า อุ้ย